สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับช่อง Pakaporn Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะพาไปเก็บตั๊กแตนกันนะคะ ที่ประเทศเกาหลีใต้ ตอนนี้ก็เป็นเวลา หกโมงสามสิบห้านาทีนะคะ โดยประมาณตอนนี้ก็ยังสว่างอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันอีกทีหนึ่งตอนตอนมืดนะคะ ตอนนี้เราก็เตรียมอุปกรณ์ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือยากันยุงนะคะเป็นยากันยุงเอาไว้ฉีด เพราะว่าข้างนอกนี่ยุงเยอะมากค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือโคมไฟนะคะ เอาไว้ส่องให้แสงสว่างนะคะ เราจะได้มองเห็นและจะได้จับได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนมืดนะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ตรงนี้เป็นทุ่งข้าวกำลังเป็นรวงสีทองเหลืองอร่ามเลยค่ะนี่จะตรงนู้นจะมีพี่เขานะคะกำลังจับอยู่ตรงทุ่งข้าวนี้นะคะ ทุ่งนานี้อย่าเข้าไปนะคะ เพราะว่าคนเกาหลีเขาไม่ชอบนะนี่เราจะจับอยู่แค่บริเวณข้างๆนี้นะคะ อย่าไปโดนข้าวเขา มันจะทำให้ข้าวเขาเสียหายได้นะคะจักรมันโยเขาจะจับอยู่บนยอดหญ้าแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆจับนะคะ นี่ค่ะ ได้อีกแล้วเดินจับแค่บริเวณข้างๆก็พอนะคะ ออดีค่ะโย
아니 여기는 권, 권이 같잖아. 그러니까 여기 한 개가 이게 한 개.
นี่ นี่ก็การจับตั๊กแตนนะคะ เราจะมาจับตอนกลางคืน เพราะว่าตอนกลางคืนเนี่ยเขาจะไม่กระโดดหนี ถ้าเรามาตอนกลางวันนะคะ จะจับยาก โอ้โหตอนนี้ก็เริ่มมีเสียงปุกปักปุกปักนิดนึงนะคะ เพราะว่าตั๊กแตนเขากระโดดชนกับขวดค่ะ ทำให้เสียงดังตาเอ๋ <laughs> เออเกาะมือ
너 여기 있어 이제. 응. 그래서 아, 얘네들이 밤, 밤에는 안 도망가?
นี่
아,
ค่ะ เฒ่าแก่ก็ถามนะคะว่าตอนกลางคืนเนี่ยตั๊กแตนเขาไม่หนีไปใช่ไหม
네.
<laughs>
야, 넌 다.
เออ มันกลับมาอีกเนาะ
ขึ้นมาใหม่
อืมไม่มีใครกบ
거기는 권이 갔으니까 그냥 권 가라.
โอ้ตายไปซะละนี่ซ้ำโอ้ยนี่เห็นไหมคะ จับมันเลย ตั๊กแตนเขียว
이, 이 풀에는 없어. 새에 나는 거 없어. 이건 아니잖아.
ไอ
이거 아니야.자, 자.
แมงมุม
베이비.
เบบีอันชบา โย
아, 베이비는 안 돼.
นี่โอ้นี่เป็นคู่เลยค่ะ <laughs> สุมาลีชบาโย
두 마리야? 음, 음. 원 플러스 원이야?
นี่ <laughs> อุ้ยเยอะค่ะตรงนี้เยอะ
오, 아, 징그러워.
ได้ <laughs> ได้หลายแล้ว พี่คนนั้นเมื่อกี้ก็ได้เยอะแล้วนะคะ ปรับหัวไฟใหม่ก่อน เขียดน้อย เขียดน้อยค่ะ ตัวใหญ่ อ่า ก็ได้เห็นไหมคะ อันนี้เป็นต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วอะไรสักอย่างถั่วแล้วหรือเปล่า
너희
เฮ้ย
원 플러스 원이 커플이야, 커플.
นี่ <laughs>
이렇게.
ลืมบอกค่ะเราจับใส่ขวดอันนี้อันนี้ขวดน้ำแล้วก็เจาะรูด้วยนะคะเขาจะได้มีอากาศหายใจเดี๋ยวขอหาไปเรื่อยๆก่อนนะคะเจอเลยเห็นไหมคะอืมทุกคนดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้มีหลายตัวเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะซูมให้ดูไหนล่ะนี่นะคะสองตัวจับอยู่ตรงนี้อีกสามตัวค่ะสี่ตัวค่ะหนึ่งสองสามสี่ตัวแล้วนะคะว้าวจิ๊บนี่จ้า <laughs> จิ๊บอืมสองตัวจ้ะโอ้ยตัวเล็กๆแต่แรงเยอะมากเลยนะอืมดีดปิ้วไปเลยเอาจับจังไดบ่ค่อยมีไปใส่ล่ะไปย่างไปเบิ่งโอ้นี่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 สามตัวมาเบิ่งกลับมาเอานี่อืมนี่นี่อีกตัวหนึ่งโอ้แมงปอไปเดี๋ยวไปดูที่ใหม่กันค่ะตรงนี้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีได้เก็บเรื่อยๆค่ะ แต่ก็ไม่ถึงว่าเยอะ ค่ะ และตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือผลงานของเราในวันนี้นะคะ ช่างแล้วนะคะ ได้แปดขีด ก็ครั้งนี้ก็เป็นการจับตั๊กแตนครั้งแรกของเรานะคะ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะคะ ครั้งแรกก็แก้ๆกังๆนะคะ ไม่รู้ว่าจะจับยังไงเนาะ วันนี้ก็ <laughs> ก็ถือว่าได้น้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ลองดูกันใหม่เนาะ ถ้าเกิดมีโอกาสได้ไปใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ